มาเพชรบุรีเพชรบุรีเรา มาเพชรบุรีข้างในนะครับ อย่าลืมแวะที่เล้งแซบที่เดิมครับ กับเสื้อตัวใหม่ใช่ไหม เสื้ออะไร
เดี๋ยว
เขาบางบวช
เขานางบวช
เขานางบวชนี่ออกงานครั้งแรกครับ
งานครั้งแรกเลยอะ
<laughs> ออกงานครั้งแรก เพราะว่าเที่ยวเพชรบุรีไง เล้งแซบครับ อร่อยครับ อร่อยไหมคุณมิลา
ยังไม่ชิมเลย
ยังไม่กินเลย นะฮะอย่าลืมนะครับ แวะมาครับที่เพชรบุรีก็เล้งแซบที่เดิมครับ อร่อยอร่อยอร่อยมากินกันนะครับ นี่เล้งแซบครับ อร่อยครับ ครับ กับข้าวสวยร้อนๆ นี่เลย เล้งแซบ อร่อยครับ ก็ ผ่านมาเพชรบุรีแวะเล้งแซบที่ปตท.ปั๊มพีที ครับ อร่อยครับ กินข้าวด้วยกันนะกับเล้งแซ่บ คุณนะ ได้เห็นนะนี่
กำลังเผ็ดเลย
ทั้งเผ็ดทั้งร้อน อร่อย อ่ะ กินดิ
ทั้งเผ็ดทั้งร้อน
อร่อยอร่อย กินข้าวด้วยกันครับกับเล้งแซ่บครับ เป็นมื้อเช้ากับมื้อเช้ากับมื้อเที่ยง ยังไม่ถึงเที่ยงเท่าไหร่นะครับ 10 โมง
เที่ยงแล้วแหละ
ครับ อร่อยครับ คุณมุลากิน
ต้องเป่าก่อนนะเพราะว่า
นะ มันร้อนร้อน
ร้อนมาก
เล้งแซ่บอร่อยครับ ข้าวด้วยกันครับกินข้าวด้วยกันครับ กับเล้งแซ่บครับ มาพันไทยเหมือนเดิมครับ พันไทย ก็มีขนมหลากหลายนะครับ สั่งกาแฟร้อนนะ กาแฟ สั่งกาแฟร้อน นั่งรอกาแฟครับ กินข้าว อะไรนะเล้งเสร็จแล้วแล้วก็มา แวะที่
ตามด้วยดูรูปแกะซองดูรูปขวดซอง
ดูที่ มะนาวโอ้ยไม่ใช่พันไทย <laughs> พีทีวังมะนาวนะครับ ด้วยพันไทย นะครับ เดี๋ยวเติมน้ำตาลกัน
วันนี้เป็นแก้ว
เอา นะครับคุณวิทยาเติมน้ำตาลครับ เอา ที่ อ๋อที่คน นะครับ คนเติม
เที่ยวแบบไม่เติมน้ำตาลไหม
ไม่ได้ครับเพราะว่ามันน่าจะ
เหมือนที่บ้าน
เติมน้ำคนนิดนึงครับ
เหมือนที่บ้าน
เติมน้ำตาลแล้วคน กินข้าวแต่ก็ต้องกินผัดไทยต่อครับเพื่อกระตุ้น
กินอะไรกินพันธุ์ไทยแล้วเขาจะไปอยู่ไหนอ่ะ
กลัวง่วงขับ นะ
พี่กินพันธุ์ไทยแล้วเขาจะไปอยู่ไหน
พลขับ อะไรนะ
พี่กินพันธุ์ไทยแล้วเขาจะไปอยู่ไหน
เขาจะไปดูไหน งงละ
พี่บอกกินข้าวเสร็จก็กินพันธุ์ไทยต่อ
<laughs> กินข้าวเสร็จเป็นกินผัดไทยฮะ คนเสร็จละอุ้ย
เปิดเปิดฝากระทะดู
อ๋อ คนกันครับ ชงเสร็จแล้วนะครับ ดื่มกาแฟด้วยกันครับด้วยพันธุ์ไทย
นี่กำลังคนน้ำตาลอยู่
คนอยู่นะ อะไร ชิมไหม ชิมร้อนๆจิบกาแฟพันธุ์ไทยด้วยกันครับ
ขายดีจนน้ำแข็งหมดอ่ะ
ร้อน ร้อนและเข้มข้นครับ
วันนี้เขาขายดีจนน้ำแข็งหมด
วันนี้ขายดี
น้ำแข็งหมด
แข็งน้ำแข็งหมดเลยวันนี้
แต่บังเอิญว่าเรากินกาแฟร้อนเราก็เลยไม่ไปกิน
ครับเรากินกาแฟร้อนครับ คุณวิลานมา ดื่มกาแฟด้วยกันครับ ตรงนี้ตรง ดื่ม ดื่มกาแฟด้วยกันครับด้วยพันธุ์ไทยร้อนๆเดินทางต่อได้ครับ
มันใส่ชมพูนี่สีมันแจ่มมากเลยอะ
พอดี เสื้อวิ่งที่อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม
อาทิตย์ที่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้วที่วัดเดิมบางแล้วก็เลยวันนี้ออกงานวันแรก นะครับด้วยพันธุ์ไทยแล้วก็ทรงผมใหม่ด้วย นะครับ
เพิ่งตัดเมื่อวาน
เพิ่งตัดเมื่อวานนะครับ สดชื่นสดใสแจ่มใสเบิกบาน กันทุกคนครับ วันนี้ แวะที่ปั๊มลุงแท่งเหมือนเดิมครับผม
ขอบคุณแจ้งทุกรอบเลย
เอา เรามาเพชรบุรีก็ต้องแวะปั๊มลุงแท่งครับ แล้วก็มีอะไรนะ
ก็จี
ก็จี ลายเสื้อดอก <laughs> ลายเสื้อดอก ลายสงกรานต์การครับ
ก็จีไรดอก
คุณนี่ล่ะ โอ้ยลายสงกรานต์นะครับ
นี่มันบอกไฮไฟ
<laughs>
ก็จีบอกไฮไฟ
แล้วไป โอ
ก็จีไฮ้ไฟด้วย
นี่ซ้ำๆ เดี๋ยวถ่าย
โอเค
หนึ่งสอง ถ่ายไม่ได้
มันถ่ายไหมนะ
อ่ะ หนึ่งสอง
มันถ่ายรูปก็ถ่ายรูป
ถ่ายไม่ได้ นี่มุมนี้ จะเป็นมุม อะไรนะเห็นแบบป้ายนะปั๊มแท่งนะครับ เข้าม่าน เข้าอุโมงค์
โอ้โห
นะอุโมงค์ดูดิ
มอง
อุโมงค์
อยู่
อุโมงค์ฮะอุโมงค์ปั๊มแท่งครับ นี่
ไม่กิน
วันนี้จะกินหากินอะไรครับ หาอะไรกิน
ไม่รู้นะครัวซองก็ยังอยู่กาแฟก็ยังกินไม่หมดเลย
กาแฟ กาแฟยังกินไม่หมดนะครับผม